นายอำเภอเกาะสมุยร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมส่งขบวนรถพลังน้ำใจชาวเกาะสมุยสู่หาดใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขบวนรถบรรทุกที่บรรทุกเต็มไปด้วยสิ่งของบรรเทาทุกข์ โดยกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยเปิดรับบริจาค โดยสิ่งของบรรเทาทุกข์ได้รับการบริจาคจากชาวเกาะสมุย รวมถึงผู้ประกอบการที่ร่วมใจเพื่อชาวหาดใหญ่ โดยมีส่วนราชการ บริษัทเอกชน และชาวเกาะสมุย เดินทางมามอบของใช้จำเป็น เช่น น้ำดื่ม บะหมี่สำเร็จรูป อาหารแห้งพร้อมทาน ผ้าอ้อมเด็ก นม รวมถึงเสื้อผ้าจำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม และของจำเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน โดยนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจนจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และคณะกรรมการ พร้อมทั้งสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมปล่อยขบวนรถบรรทุกจำนวน เก้า คัน เพื่อมอบสิ่งของอุปโภคและบริโภค ให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง จังหวัดสงขลา ศูนย์พักพิงตำบลศาลาประชาคมอำเภอหอยโข่ง ชุมชนในอำเภอนาหม่อม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งการส่งมอบสิ่งของอุปโภคและบริโภคในครั้งนี้ นำโดยนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ได้เป็นตัวแทนชาวเกาะสมุย เดินทางไปส่งมอบให้กับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อแจกให้กับผู้ประสบภัยต่อไป การส่งมอบครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในพื้นที่ ที่ชาวเกาะสมุย พร้อมยืนเคียงข้างชาวหาดใหญ่ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวิกฤต จากภัยพิบัติครั้งนี้ เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน และความห่วงใยต่อผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์น้ำท่วม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เป็นวงกว้าง และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวหาดใหญ่ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าวนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมทั้งนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้เปิดจุดรับบริจาคของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการส่งมอบน้ำใจชาวเกาะสมุย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน